بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราอ่านหนังสืออบรมบุตรหลานภายใต้ร่มเงาของอัลกุรอานและอัสซุนนะห์โดยเชคอับดุลสลามบินอับดุลลาห์อัสซุไลมานแปลโดยอาจารย์อับดุลวาริสพงษ์เพ็งชัยรอฮิมุลลอฮ์นะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราก็ได้อ่านในเรื่องของการเตรียมกายนะครับการปฏิบัติเพื่อว่าให้เราเนี่ยได้ลูกซอและห์ซึ่งมีหลายประการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับประการแรกก็คือในเรื่องของว่าเราจะต้องปรับปรุงจิตใจตัวเองให้มีความบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญประการแรกประการที่สองก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการคัดเลือกสามีหรือคัดเลือกภรรยาของเราให้ดีนะครับโดยเน้นในเรื่องของศาสนานะครับประการที่3ก็คือเราจะต้องนะครับเราจะต้องหมั่นนะครับกล่าวพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์และก็4ก็คือการที่คุณแม่เนี่ยดูแลนะครับในช่วงของการตั้งครรภ์ให้ดีนะครับประการที่5ก็คือเราเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอบรมบุตรหลานของเราโดยเฉพาะบุตรสาวของเราเนี่ยให้อยู่ในหลักการศาสนาเพราะว่าผู้ที่ดูแลบุตรสาวที่อยู่ในหลักการศาสนาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการยืนยันว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในสวนสวรรค์ใกล้กับท่านนบีเปรียบเสมือนนิ้วชี้ใกล้กับนิ้วนางนะครับประการต่อมาในวันนี้นะครับ ก็คือการกระทำที่เรียกว่าการอาซานที่หูของเด็กแรกเกิด นะครับการอาซานที่หูของเด็กแรกเกิดหนึ่งในซุนนะห์ต่างๆที่สมควรแก่มุสลิมที่เขาจะปฏิบัติมันนั้นก็คือการอาซานที่หูของเด็กแรกเกิด รายงานจากท่านอบูรุเฟะจากพ่อของเขารอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่า รออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัซนะฟีอุซุนิลฮัสนีอิบนุอาลีฮีนะวะลดัตฮุฟาติมะห์บิศศอลาห์ฉันเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการอาซานละหมาดที่หูของท่านฮัสซันลูกของท่านอาลีในตอนที่ฟาติมะห์คลอดออกมาบันทึกโดยอบูดาวุด นะครับท่านอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่ามีคนกลุ่มหนึ่งจากปราชญ์มัซฮับของเรากล่าวว่าเป็นที่สนับสนุนให้ทำการอาซานที่หูด้านขวาของเด็กและอิกอมะห์ที่หูด้านซ้ายของเขา ท่านอิบนุกัยยิม รอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่า และเคล็ดลับของการอาซานนั้น และอัลลอฮ์ทรงรู้ดีที่สุดคือสิ่งแรกที่ถูกกรอกหูมนุษย์ คือคำดำรัสของพระองค์ที่ประมวลไว้ด้วยความโวหารของพระผู้อภิบาล และความใหญ่หลวงของพระองค์ และคำปฏิญาณที่มันคือสิ่งแรกที่เขาจะได้เข้าสู่อิสลามด้วยกับมัน สิ่งดังกล่าวนี้จึงประหนึ่งการกล่าวให้เขาฟังก็คือตัลกีนถึงอัตลักษณ์ของอิสลามในตอนที่เขาเข้ามาสู่โลกดุนยา ดังที่กะลิมะฮ์อัตเตาฮีดหมายถึงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์จะถูกกล่าวให้เขาฟังในตอนที่เขาออกจากโลกดุนยา และมันไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจเลยของการที่อิทธิพลของการอาซานจะไปถึงหัวใจของเขาและส่งผลต่อหัวใจของเขา และถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกก็ตาม พร้อมกับในสิ่งดังกล่าวนี้ยังมีประโยชน์อีกอื่นอีก นั่นคือการหนีของชัยฏอนจากคำกล่าวของอาซาน ในประการที่ 6 นี้นะครับ การที่เราจะได้ลูกที่ดีนั้น ลูกที่ซอและห์นั้น ประการแรกคือเมื่อเด็กคลอดออกมาจากท้องของแม่ถูกไหมฮะ เสียงแรกที่เขาควรที่ได้ยินในโลกนี้ก็คือเสียงอาซานนะครับ เสียงอาซานที่หูซ้าย หูขวา และก็เสียงอิกอมะห์ที่หูซ้ายนะครับ เพราะว่าในเสียงอาซานนั้นนะครับ ในเสียงแบในเสียงอาซานนั้น มันเต็มไปด้วยคำที่มีความหมายนะครับ ในการสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และก็ในการเชิญชวนในการทำความดีต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการละหมาดนะครับ อย่างเช่นความว่าอัลลอฮุอักบัร ก็คือเราการสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คือเป็นคำที่เราเนี่ยคือ กล่าวนะครับ การสรรเสริญ การกล่าวปฏิญาณว่าเราเนี่ยคือนี่คือเป็นการประหยาคำกล่าวเตาฮีดก็คือเราขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่มีผู้ใดนะครับที่คู่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้คือหลักปฏิบัติที่จะทำให้เราเนี่ยได้ลูกที่ดีประการที่6ก็คือการอาซานนะครับถึงแม้ว่าเด็กอาจจะไม่รู้เรื่องความหมายในสิ่งที่อาซานแต่ในขณะเดียวกันก็คือการอาซานมีประโยชน์มากมายสิ่งหนึ่งของการอาซานก็คือการที่ทำให้ชัยฏอนเนี่ย หนีห่างนะครับหนีออกจากคำกล่าวว่าชัยฏอนเนี่ยกลัวนะครับกลัวอาซานมากนะครับประการที่7ก็คืออัตตะฮนีก อัตตะฮนีกก็คือเป็นหนึ่งในสุนนะห์ต่างๆที่สมควรแก่มุสลิมที่จะปฏิบัตินั้นก็คือสุนนะห์ในการตะฮนีกตะฮนีกคืออะไรตะฮนีกก็คือการให้การเคี้ยวอินทผลัมให้ละเอียดจากนั้นก็นำไปป้ายเหงือกในช่องปากของเด็ก ท่านอบูมูซาอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานโดยกล่าวว่า ولد لي غلام فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم فحنكه بتمرة ودعا له بالبركة เมื่อฉันได้รับเด็กทารก ฉันก็นำเด็กไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก็ตั้งชื่อให้เด็กว่าอิบรอฮีม และท่านนบีก็ตะฮนีกด้วยเด็กด้วยอินทผลัม และขอดุอาให้เขาได้รับการจำเริญ หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี และอัสมาบินติอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮานั้น ในตอนที่นางคลอดอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร ท่านนางเล่าได้ว่าไว้ว่าฉันเอาอับดุลลอฮ์ไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและวางไว้บนตักของท่าน จากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เรียกให้เอาอินทผลัมมา แล้วท่านก็เคี้ยวมัน จากนั้นท่านก็เอาน้ำลายป้ายเข้าไปในปากของอับดุลลอฮ์ ดังนั้นสิ่งแรกที่เข้าไปในปากของอับดุลลอฮ์ก็คือน้ำลายของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนั้นท่านรอซูลก็ตะฮนีกอับดุลลอฮ์ด้วยอินทผลัม แล้วท่านก็ขอดุอาให้ และขอให้อับดุลลอฮ์ได้รับบารอกะห์ หะดีษโดยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี อิหม่ามมุสลิมนะครับ และก็ในปรากฏด้วย ในสายรายงานของอิหม่ามอะห์มัดด้วย และการตะฮนีกนั้นให้ทำภายในหลังจากการคลอดเสร็จ โดยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้เด็กฝึกกิน และทำให้เด็กแข็งแรง ท่านอิบนุฮะญัรกล่าวว่า และที่สมควรที่สุดในการทำตะฮนีกคืออินทผลัมแห้ง หากไม่สะดวกก็ใช้อินทผลัมสด แต่ถ้าไม่สะดวกอีกก็ใช้ของหวาน และน้ำผึ้งนั้นเหมาะสมกว่าสิ่งอื่นๆ ในกรณีที่ไม่มีอินทผลัมทั้งแห้งและสดนะครับผู้แปล และหนึ่งในหลักฐานต่างๆของบัญญัติการตะฮนีกในตอนที่คลอดลูก และส่งเสริมให้กระทำกับเด็กทารกก็คือท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ลูกของอบูตอลฮะห์กำลังทุรนทุราย ซึ่งท่านอบูตอลฮะห์ก็กำลังออกไปด้านนอก จากนั้นเด็กก็ได้ถูกเจ็บชีวิตไป แล้วพอท่านอบูตอลฮะห์กลับมาเขาก็กล่าวว่าลูกฉันเป็นอะไรไป อุมมุสุไลมก็กล่าวว่าเขาสงบนิ่งไปแล้วหมายถึงเสียชีวิต แล้วอุมมุสุไลมก็ได้เอาอาหารค่ำมาให้อบูตอลฮะห์แล้วเขาก็รับประทานอาหารค่ำ จากนั้นเขาก็ได้รับทราบจากนางว่าลูกเสียชีวิต แล้วพอเขาเสร็จสิ้น อุมมุสุไลมก็กล่าวว่าฝังเด็กทารกสิ และพอวันรุ่งขึ้น อบูตอลฮะห์ก็ไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแจ้งให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ทราบ ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวว่าเมื่อคืนนี้ พวกท่านได้ร่วมหลับนอนไหม อบูตอลฮะห์ก็กล่าวว่าครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานความจำเริญให้แก่ทั้งสองในค่ำคืนของทั้งสอง ซึ่งหลังจากนั้นอุมมุสุไลมก็ได้คลอดลูกชาย และนางก็มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และส่งอินทผลัมหลายเม็ดมากับเด็กด้วย ท่านนบีก็ได้เอาตัวเด็กไปพร้อมกับกล่าวว่าเขามีอะไรไหม พวกเขากล่าวว่ามีครับ มีอินทผลัมหลายเม็ด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หยิบเอาอินทผลัมมาแล้วนำไปเคี้ยว จากนั้นท่านนบีก็นำเอามันออกจากปากของท่าน และนำไปทาที่ปากของเด็กทารก และท่านนบีก็ตะฮนีกด้วยเด็กด้วยอินทผลัมและตั้งชื่อให้เด็กว่าอับดุลลอฮ์ นะครับ ท่านอิหม่ามนะวะวี รอฮิมะฮุลลอฮ์ กล่าวว่า รอฮิมะฮุลลอฮ์ กล่าวว่า บรรดาอุลามะเห็นพ้องต้องกันว่าส่งเสริมให้มีการตะห์นีกเด็กทารกในตอนที่คลอดเด็กออกมานะครับ อันนี้คือประการนี้เกินการที่เราจะทำให้เด็กนะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกที่ดี เป็นคนที่ดีเนี่ย เราก็จะต้องทำปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งประการที่ 6 ก็คือเราจะต้องอาซาน ส่งเสริมให้มีการอาซานที่หูของเด็กทางด้านขวา และอิกอมะห์ที่หูของเด็กในด้านซ้าย ประการที่ 7 ก็คือส่งเสริมให้มีการตะห์นีก ตะห์นีกก็คือการที่เมื่อเด็กคลอดออกมา เมื่อเด็กคลอดออกมาปุ๊บ ให้เอาอินทผลัมสด หรืออินทผลัมแห้งดีที่สุด อินทผลัมแห้งเคี้ยวเคี้ยว แล้วก็เอาอินทผลัมนั้นน่ะไปป้ายปากเด็ก เพื่อฝึกการเคี้ยวนะครับ เพื่อฝึกการเคี้ยว และก็ฝึกประสาทสัมผัสของปากนะครับ และก็ให้ได้รับความบารอกะห์นะครับ ในการเด็กขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานบารอกะห์ให้กับเด็ก ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำให้กับท่านฮุซัยน์นะครับ ลูกของท่านอบูตอลฮะห์นะครับ และก็อีกหลายๆ เคสนะครับ أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.